ท้องฟ้าเหนือกรุงเตหะรานและหัวเมืองใหญ่ทั่วอิหร่านลุกเป็นไฟ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เครื่องบินรบราคาพันล้าน แต่มันคือวัตถุขนาดเล็กที่บินต่ำและมีเสียงดังหึ่งๆ เหมือนฝูงแมลง ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้คือโดรนพลีชีพราคาประหยัด แต่มันสามารถเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศมูลค่ามหาศาลได้อย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ทำให้โลกต้องตะลึง เมื่อระบบเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุด กลับมองไม่เห็นฝูงบินมรณะเหล่านี้ จนกระทั่งสายเกินไป ระเบิดลูกแล้วลูกเล่าตกสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ท่ามกลางความตื่นตระหนกของนักยุทธศาสตร์ทั่วโลก คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นทันทีคือ หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพ หรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไทยล่ะ เรามีอะไรที่จะหยุดยั้งพวกมันได้หรือยัง ในวันนี้เราจะร่วมกันเจาะลึกสงครามโดรนที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และที่สำคัญที่สุด เราจะมาดูความลับของกองทัพไทย และวิศวกรชาวไทยที่กำลังซุ่มพัฒนาอาวุธ เพื่อปกป้องน่านฟ้าของเรา สิ่งที่กองทัพไม่เคยบอกคุณ แต่อาจเป็นอาวุธลับที่จะตัดสินอนาคตของชาติ อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ อาจเป็นความรู้ที่ช่วยให้คุณเข้าใจว่า สงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันที่ใครรวยกว่า แต่อยู่ที่ใครฉลาดกว่าในสมรภูมิโดรน ทำไมโดรนถึงกลายเป็นฝันร้ายที่กองทัพทั่วโลกหวาดกลัว คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความเร็วหรือความแรงของระเบิด แต่มันคือคณิตศาสตร์แห่งสงครามครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดอย่าง Iron Dome หรือ Patriot ของสหรัฐ มีราคาสูงถึงนัดละหลายล้านดอลลาร์ แต่โดรนพลีชีพอย่างชาเฮดหนึ่งสามหก ที่อิหร่านใช้ มีราคาเพียง สองหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดแสน บาทไทยเท่านั้น นี่คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า สงครามที่ไม่สมมาตร หากศัตรูส่งโดรนมา หนึ่งร้อย ลำ แล้วเราต้องใช้ขีปนาวุธราคาแพงยิงสกัดทุกมลัน ต่อให้เรายิงแม่นแค่ไหน เราก็แพ้ในเชิงเศรษฐกิจ เพราะงบประมาณของเราจะหมดลงก่อนที่ศัตรูจะหยุดส่งโดรนมาเสียอีก สำหรับประเทศไทย นี่คือโจทย์ที่ท้าทายมากครับ เราไม่ใช่ประเทศที่มีงบประมาณกลาโหมล้นฟ้าเหมือนมหาอำนาจ การจะจัดหาอาวุธมาป้องกันน่านฟ้า จึงต้องฉลาดเลือกและคุ้มค่าที่สุด บทเรียนจากอิหร่านแสดงให้เห็นว่า โดรนสามารถเปลี่ยนสถานะจากตัวประกอบ กลายมาเป็นพระเอกของสมรภูมิได้ในพริบตา และนี่คือเหตุผลที่วิศวกรและกองทัพไทยกำลังเร่งถอดรหัสสงครามครั้งนี้ เพื่อไม่ให้เราตกเป็นเป้าหมายที่ไร้ทางป้องกันในอนาคต ทำไมระบบเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดในโลก ถึงปล่อยให้โดรนลำเล็กๆ บินผ่านไปได้ คำตอบอยู่ในคำสั้นๆ ที่น่าขนลุกครับ นั่นคือ Swarm Intelligence หรือยุทธวิธีฝูงบิน ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก บินเข้ามาลำเดียว เรดาร์จะจับเป้าหมายได้ชัดเจน และส่งขีปนาวุธไปทำลายทันที แต่สิ่งที่อิหร่านและกองทัพยุคใหม่ทำคือ การส่งโดรนขนาดเล็กนับร้อยลำเข้ามาพร้อมกันจากหลายทิศทาง นี่คือการโจมตีแบบ saturation attack หรือการทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศอิ่มตัว จนประมวลผลไม่ทัน คอมพิวเตอร์ของระบบป้องกันภัยจะเกิดอาการงงครับ มันไม่รู้จะเลือกยิงลำไหนก่อน เพราะทุกจุดบนหน้าจอเรดาร์ดูเหมือนกันไปหมด และที่ร้ายกาจกว่านั้นคือ โดรนบางลำถูกออกแบบมาเป็นเหยื่อล่อให้เรายอมเสียขีปนาวุธราคาแพงยิงทิ้งฟรีๆ พอขีปนาวุธเราหมด โดรนลำที่เป็นของจริงซึ่งบรรทุกระเบิดหนักหน่วง ก็จะบินเข้าหาเป้าหมายหลักอย่างไร้การป้องกัน สำหรับประเทศไทย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับ ข้อมูลวงในระบุว่าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และกองทัพอากาศไทยกำลังศึกษาพฤติกรรมการบินแบบฝูงบินนี้อย่างใกล้ชิด เราไม่ได้แค่ดูเขาสู้กัน แต่เรากำลังถอดรหัสอัลกอริทึมที่ควบคุมฝูงโดรนเหล่านี้ เพื่อสร้างโล่ดิจิทัลที่สามารถแยกแยะเหยื่อ ล่อออกจากภัยคุกคามจริงได้ นี่คือการต่อสู้ในมิติใหม่ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่วัดกันที่ความเร็วของ ซี พี ยู และความฉลาดของซอฟต์แวร์ ซึ่งวิศวกรไทยมือดีระดับโลกหลายคนกำลังทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อเตรียมรับมือกับฝูงแมลงมรณะนี้อยู่ครับ ในอดีต ใครที่ครองน่านฟ้าสูงด้วยเครื่องบินรบราคาลิบหลิ่ว คือผู้กุมชัยชนะในสงคราม แต่ปัจจุบันกฎเหล็กนี้กำลังถูกท้าทายด้วยผู้ที่ครองน่านฟ้าต่ำครับ ลองดูเหตุการณ์ในยูเครนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับ รถถังราคาคันละหลายร้อยล้านบาท ที่เคยเป็นเจ้าแห่งสนามรบ กลับถูกทำลายลงอย่างง่ายดายด้วยโดรน เอฟ พี วี ขนาดเล็ก ที่ประกอบขึ้นด้วยงบประมาณไม่ถึง สองหมื่น บาท นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการพิสูจน์ว่าอำนาจการทำลายล้างแบบกระจายตัวกำลังมีประสิทธิภาพมากกว่ากองกำลังแบบรวมศูนย์ ข้อมูลจากสนามรบจริงแสดงให้เห็นว่า โดรนไม่ได้แค่ทำหน้าที่สอดแนมอีกต่อไป แต่มันคือปืนใหญ่ที่ติดปีก ซึ่งสามารถไล่ล่าศัตรูได้ถึงในหลุมเพลวสำหรับนักยุทธศาสตร์ไทย บทเรียนนี้มีค่ามหาศาลครับ เพราะภูมิประเทศของไทยที่มีทั้งป่าเขาและชุมชนเมืองหนาแน่น การใช้เครื่องบินรบขนาดใหญ่อาจมีข้อจำกัด แต่โดรนขนาดเล็กสามารถเข้าถึงทุกซอกทุกมุมได้อย่างเงียบเชียบ กองทัพไทยเริ่มตระหนักแล้วว่า การทุ่มงบประมาณไปกับอาวุธหนักเพียงอย่างเดียวอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอีกต่อไป ปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนหลักนิยมการรบ โดยหันมาให้ความสำคัญกับกองพันโดรนมากขึ้น คำถามคือ ในระดับนโยบาย เราพร้อมจะเปลี่ยนผ่านงบประมาณจากเรือดำน้ำหรือเครื่องบินเจ็ตมาสู่ฝูงบินโดรนอัจฉริยะแล้วหรือยัง บทต่อไปเราจะขยับเข้ามาใกล้บ้านมากขึ้น เพื่อดูว่าภัยคุกคามจากโดรนกำลังประชิดชายแดนไทยในรูปแบบไหน และเราควรจะกังวลระดับไหนกันแน่ เรามักจะมองว่าสงครามโดรนเป็นเรื่องไกลตัวในตะวันออกกลาง แต่อยากให้ลองมองไปที่ตะเข็บชายแดนของไทยเราดูครับ ในพื้นที่ห่างไกลและป่าทึบที่กำลังทหารเดินเท้าเข้าถึงได้ยาก โดรนกำลังกลายเป็นเครื่องมือชิ้นใหม่ที่อันตรายที่สุด ปัจจุบันกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด และกลุ่มติดอาวุธนอกกฎหมายในภูมิภาคนี้ เริ่มนำโดรนพลีชีพและโดรนสอดแนม มาใช้ในการลักลอบส่งสิ่งของผิดกฎหมาย และใช้ตรวจการการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ทหารพรานและตำรวจตระเวนชายแดนของเรา สิ่งที่น่ากลัวคือ โดรนเหล่านี้มีขนาดเล็ก บินเงียบ และเรดาร์ตรวจอากาศทั่วไปไม่สามารถตรวจจับได้ ภาพเหตุการณ์จริงจากพื้นที่ชายแดน เผยให้เห็นว่า ฝ่ายตรงข้ามใช้โดรนบินวนอยู่เหนือฐานปฏิบัติการ เพื่อระบุตำแหน่งและจุดอ่อนของเจ้าหน้าที่ไทย นี่คือการรุกรานทางเทคโนโลยีที่เราไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป กองทัพไทยได้รายงานการพบเห็นอากาศยานไร้คนขับข้ามแดนบ่อยครั้งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ท่ามกลางวิกฤตนี้ ความภาคภูมิใจของคนไทยก็คือความตื่นตัวของหน่วยเฉพาะกิจ และวิศวกรไทยที่เริ่มพัฒนาระบบต่อต้านโดรนแบบพกพา ที่ผลิตโดยฝีมือคนไทยเอง เพื่อส่งมอบให้ทหารแนวหน้าได้ใช้ป้องกันตัวทันที นี่คือจุดเริ่มต้นของการปรับปรุงยุทธศาสตร์ชายแดนครั้งใหญ่ที่ต้องใช้ทั้งเทคโนโลยี และหัวใจของนักรบไทยควบคู่กันไป ในบทต่อไป เราจะขยับเข้ามาดูข้างในกองทัพไทยกันครับว่า แท้จริงแล้ว คลังแสงโดรนของเรามีอะไรอยู่บ้าง เรามีของดีราคาแพง หรือมีอาวุธลับที่ซ่อนไว้สู้กับโดรนต่างชาติหรือไม่ หลังจากที่เราเห็นภัยคุกคามรอบด้านแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วกองทัพไทยมีอะไรสู้เขาบ้าง คำตอบคือ เรามีของดีที่อาจจะไม่ได้เป็นข่าวบ่อยนักครับ แต่ประสิทธิภาพนั้นอยู่ในระดับแถวหน้าของอาเซียนเลยทีเดียวครับ ตัวชูโรงลำแรกที่ต้องพูดถึงคือ Hermes ห้าสี่ศูนย์ จากอิสราเอลครับ นี่คือพี่ใหญ่ในคลังแสงโดรนของกองทัพบกไทย มันคืออากาศยานไร้คนขับระดับยุทธเทคนิคที่มีความทนทานสูง บินได้นานกว่า สิบเจ็ด ชั่วโมง
และสามารถส่งภาพถ่ายความละเอียดสูง กลับมายังศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์แม้จะอยู่ในระดับความสูงที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็ตาม แต่สิ่งที่น่าภูมิใจยิ่งกว่า คือโดรนที่ตีตรา Made in Thailand อย่าง Sky Scout ครับ นี่คือผลงานการวิจัยและพัฒนาร่วมกัน ระหว่างกองทัพและวิศวกรไทย โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพในการสร้างอากาศยานไร้คนขับ ที่ตอบโจทย์ภูมิประเทศของเราได้เอง ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติไปเสียทุกอย่าง นอกจากนี้กองทัพเรือและกองทัพอากาศไทย ยังมีโดรนตระกูล อาร์ สามร้อย และ Dominator ที่ทำหน้าที่เฝ้าระวังน่านน้ำและน่านฟ้าอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย การมีอากาศยานเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่ออวด แต่มีไว้เพื่อเป็นดวงตาบนท้องฟ้า ที่ช่วยประหยัดงบประมาณมหาศาล แทนที่จะต้องส่งเครื่องบินรบขนาดใหญ่ขึ้นไปบินลาดตระเวนทุกครั้ง นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แต่คำถามที่น่ากังวลก็คือ ท่ามกลางเทคโนโลยีที่ก้าวไปไวเหมือนประพริบตา อาวุธหลักล้านเหล่านี้จะยังคงรับมือกับฝูงโดรนราคาหลักหมื่นได้จริงหรือ คำถามที่น่าอึดอัดใจที่สุดสำหรับนักยุทธศาสตร์ไทยในตอนนี้คือ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เรามีอยู่ พร้อมจริงหรือสำหรับสงครามโดรน ความจริงที่น่าตกใจก็คือ ระบบเรดาร์และขีปนาวุธส่วนใหญ่ในโลก รวมถึงของไทย ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับยักษ์ใหญ่บนท้องฟ้า อย่างเครื่องบินรบ หรือขีปนาวุธนำวิถีที่บินเร็วและสูง แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับโดรนพลีชีพขนาดเล็กที่บินต่ำและช้า ระบบเหล่านี้มักจะเกิดอาการตาบอดชั่วคราวครับ นี่คือปัญหาทางเทคนิคที่เรียกว่า ground clutter ครับ เมื่อโดรนบินต่ำขนานไปกับยอดไม้ หรือซ่อนตัวตามหุบเขา สัญญาณสะท้อนของมันจะปะปนไปกับสิ่งกีดขวางบนพื้นดินทำให้เรดาร์แยกแยะไม่ออกว่า นั่นคือโดรน หรือแค่ฝูงนก และสำหรับประเทศไทยที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อนอย่างภาคเหนือ หรือตึกสูงรับฟ้าในกรุงเทพ สิ่งเหล่านี้คือกำบังธรรมชาติชั้นดี ที่โดรนสามารถใช้ซ่อนตัวจนเข้าประชิดเป้าหมายในระยะเผาขน นอกจากนี้ ระยะเวลาในการตัดสินใจก็เป็นจุดอ่อนครับ หากโดรนถูกปล่อยจากระยะใกล้ชายแดน เจ้าหน้าที่อาจมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึง สอง นาทีด้วยซ้ำก่อนที่ระเบิดจะตกถึงพื้น นี่คือช่องโหว่ที่อันตรายที่สุด และกองทัพไทยทราบเรื่องนี้ดีครับ ความลับที่หลายคนไม่รู้คือ เรากำลังเร่งติดตั้งระบบ Passive Sensor หรือระบบตรวจจับคลื่นวิทยุ และเสียงเครื่องยนต์โดรนเพื่อมาอุดรอยรั่วนี้ แต่มันจะเพียงพอหรือไม่ ในเมื่อศัตรูสามารถสร้างโดรนที่ฉลาดขึ้นและเงียบขึ้นได้ทุกวัน ท่ามกลางช่องโหว่และอุปสรรคที่น่ากังวล แต่ในความมืดมิดย่อมมีแสงสว่างเสมอครับ ความลับสำคัญที่ทำให้กองทัพไทยยังคงยืนหยัดได้อย่างสง่างามในภูมิภาคนี้ คือนโยบายพึ่งพาตนเอง และการทำงานอย่างหนักของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ วิศวกรชาวไทยไม่ได้แค่ซื้อเทคโนโลยีมาใช้ แต่เรากำลังสร้างมันขึ้นมาเองครับ หนึ่งในความภูมิใจที่โลกต้องจับตามองคือโปรเจกต์ ดี ไอ ศูนย์ สอง และ Sky Scout ซึ่งเป็นอากาศยานไร้คนขับฝีมือคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนของเมืองไทย และที่สำคัญมันมีราคาที่ถูกกว่าการนำเข้าจากต่างประเทศหลายเท่าตัว การที่เราสามารถผลิตโดรนได้เอง หมายความว่าเราสามารถปรับปรุงซอฟต์แวร์สมองกลของมัน ให้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของศัตรูได้ตลอดเวลา หากศัตรูเปลี่ยนคลื่นความถี่ วิศวกรไทยก็สามารถเขียนโค้ดแก้เกมได้ทันที ภายในไม่กี่ชั่วโมง นี่คือข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่เงินก็ซื้อไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มสตาร์ทอัพและวิศวกรไทยรุ่นใหม่ ที่ซุ่มพัฒนาระบบทำลายสัญญาณโดรน ที่มีขนาดกระทัดรัดเหมือนปืนกล ซึ่งได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพสูงในระดับสากล สิ่งเหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่า มันสมองของคนไทยไม่เคยแพ้ชาติใดในโลก และเรากำลังเปลี่ยนจากผู้ซื้อกลายเป็นผู้สร้างเพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืนของชาติ
ในโลกของสงครามยุคใหม่ อาวุธที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด อาจไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่ารถถัง แต่มันคือวัตถุขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ ที่บินด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือโลกของ เอฟ พี วี Drone อาวุธที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นพลซุ่มยิงจากระยะไกลครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับประเทศไทย คือเรามีต้นทุนมนุษย์ที่ทั่วโลกต้องอิจฉา คุณทราบไหมครับว่า ประเทศไทยคือมหาอำนาจในวงการแข่งโดรนระดับโลก เรามีแชมป์โลกโดรนเรซซิ่งที่อายุน้อยที่สุด อย่างน้องมิววรรณยาวันผ่อน และเหล่านักบินโดรน เอฟ พี วี ฝีมือฉกาจอีกนับพันคนทั่วประเทศ ทักษะการบังคับโดรนผ่านแว่น วี อาร์ ให้บินลอดช่องหน้าต่าง หรือเลี้ยวลดคดเคี้ยวในป่าทึบด้วยความเร็วสูง คือทักษะเดียวกับที่ใช้ในสมรภูมิโดรนที่ยูเครนเป๊ะๆเลยครับ หากกองทัพไทยสามารถดึงศักยภาพของเหล่าเกมเมอร์ และนักแข่งโดรนเหล่านี้มาบูรณาการเข้ากับยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ เราจะมีกองทัพพลเรือนดิจิทัลที่น่าเกรงขามที่สุดในอาเซียนทันที ลองจินตนาการดูนะครับ ในสงครามเมืองที่ซับซ้อน แทนที่จะส่งทหารเข้าไปเสี่ยงชีวิตในตึก เราส่งโดรน เอฟ พี วี ที่บังคับโดยนักแข่งมือโปรไทย บินเข้าไปสำรวจและทำลายเป้าหมายถึงในห้องโถง นี่คือการรบที่แม่นยำและสูญเสียน้อยที่สุด แต่นี่เป็นเพียงด้านเดียวของเหรียญครับ เพราะถ้าศัตรูใช้ของจิ๋วแบบนี้จัดการเราบ้างล่ะ เราจะมีวิธีรับมืออย่างไร เมื่อมีดาบที่คมกริบอย่างโดรนพลีชีพ เราก็จำเป็นต้องมีโล่ที่แข็งแกร่งครับ ในโลกของการต่อต้านโดรน นักยุทธศาสตร์แบ่งวิธีการจัดการออกเป็นสองรูปแบบหลัก คือ Soft Kill และ Hard Kill ซึ่งข่าวดีก็คือ วิศวกรไทยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในเทคโนโลยีนี้ของภูมิภาคครับ เริ่มที่ Soft Kill หรือการฆ่าแบบนุ่มนวลกันก่อนครับ วิธีนี้ไม่ใช่การยิงให้ระเบิด แต่เป็นการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เข้าไปรบกวนสัญญาณบังคับการ หรือการหลอกสัญญาณ จี พี เอส เพื่อทำให้โดรนตาบอด และหลงทางจนต้องลงจอด หรือบินกลับจุดปล่อย ความน่าภาคภูมิใจคือ ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย ร่วมกับบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ได้พัฒนาปืนต้านโดรนที่มีน้ำหนักเบาและประสิทธิภาพสูง สามารถตัดสัญญาณโดรนได้ในระยะไกลกว่า สอง กิโลเมตร นี่คืออาวุธที่ไม่ได้ใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่สามารถสยบโดรนราคาหลักล้านได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
ส่วน Hard Kill คือการทำลายทิ้งทางกายภาพครับ ตั้งแต่การใช้ตาข่ายยิงสกัด จนถึงเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างเลเซอร์กำลังสูง ซึ่งกองทัพไทยกำลังจับตามอง และเริ่มมีการทดสอบระบบเหล่านี้ ควบคู่ไปกับระบบเรดาร์ตรวจจับโดรนขนาดจิ๋วที่สร้างขึ้นโดยฝีมือคนไทยเอง การสร้างระบบนิเวศการป้องกันที่ผสมผสานทั้ง Soft Kill และ Hard Kill เข้าด้วยกัน คือกำแพงที่มองไม่เห็นที่จะช่วยปกป้องสถานที่สำคัญ เช่น พระบรมมหาราชวัง สนามบิน หรือค่ายทหารจากการถูกโจมตีโดยโดรน สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่การซื้อ แต่เรากำลังสร้างความปลอดภัยที่ยั่งยืนด้วยมันสมองของคนในชาติ แต่ว่าท่ามกลางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องแลกมาคือ งบประมาณมหาศาล บทต่อไปเราจะไปวิเคราะห์ความคุ้มค่ากันครับว่า ระหว่างเครื่องบินรบลำยักษ์กับฝูงโดรนอัจฉริยะ ประเทศไทยควรเทหน้าตักไปทางไหนมากกว่ากัน
มาถึงจุดที่น่าลำบากใจที่สุดของรัฐบาลและกองทัพทั่วโลกครับ นั่นคือเรื่องงบประมาณ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพง และการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เราควรจะเอาเงินภาษีไปลงกับอะไรถึงจะคุ้มค่าที่สุด ลองดูตัวเลขนี้ให้ดีนะครับ เครื่องบินรบยุคที่ ห้า ที่ทันสมัยที่สุดอย่าง เอฟ สามสิบห้า มีราคาเครื่องละประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สามพัน ล้านบาทไทย และนั่นยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาต่อชั่วโมงบินที่มหาศาล แต่ถ้าเรานำเงินจำนวนเดียวกันนี้ไปซื้อโดรนพลีชีพเกรดพรีเมียม เราจะได้โดรนถึง สี่พัน ลำ หรือถ้าเป็นโดรน เอฟ พี วี ขนาดเล็ก เราอาจจะได้มากถึง หมื่น ลำ นี่คือคำถามที่แทงใจดำนักยุทธศาสตร์ครับ ในสมรภูมิจริง เครื่องบินรบหนึ่งลำ จะต้านทานฝูงโดรน หมื่น ลำ ที่รุมล้อมเข้ามาจากทุกทิศทางได้จริงหรือ สำหรับประเทศไทยที่มีงบประมาณจำกัด การเลือกซื้ออาวุธระดับ High-End เพียงไม่กี่ชิ้น อาจทำให้เราขาดแคลนจำนวนในการป้องกันประเทศที่ครอบคลุม แต่ในทางกลับกัน การมีแค่โดรนโดยไม่มีเครื่องบินรบครองอากาศเลย ก็เหมือนกับการมีทหารราบ แต่ไม่มีปืนใหญ่สนับสนุน ทางออกที่วิศวกรไทยและกองทัพกำลังผลักดัน คือสูตร High Low Mix ครับ คือการมีเครื่องบินรบสมรรถนะสูงจำนวนหนึ่งทำงานประสานกับฝูงโดรนอัจฉริยะที่ผลิตเองในประเทศจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างโครงข่ายการป้องกันที่ทั้งลึกและกว้าง ในราคาที่คนไทยรับได้ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการทหาร คุณจะเลือกซื้อเครื่องบินรบสุดล้ำหนึ่งลำ หรือจะเลือกสร้างกองทัพโดรนหนึ่งหมื่นลำมาเฝ้าชายแดน ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณลงด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ การเลือกซื้ออาวุธไม่ใช่เรื่องของประสิทธิภาพครับ มันคือการเลือกพันธมิตรครับ และไทยเราก็นับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชั้นเชิงทางทูตที่ชาญฉลาดที่สุดในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะในสมรภูมิเทคโนโลยีโดรน คุณจะสังเกตเห็นว่า คลังแสงของไทยไม่ได้ผูกขาดอยู่กับชาติใดชาติหนึ่งครับ เรามีเฮอร์มิสจากอิสราเอล ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องระบบ เอ ไอ และซอฟต์แวร์ที่แม่นยำที่สุดในโลก ในขณะเดียวกัน เราก็มีความร่วมมือกับจีนในโปรเจกต์โดรนโจมตีตระกูล ซี เอ เอส สี่ ซึ่งโดดเด่นเรื่องราคาที่เข้าถึงได้ และเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดด และเราก็ยังคงรักษามาตรฐานการปฏิบัติงานร่วมกับสหรัฐ ในด้านการแบ่งปันข้อมูลดาวเทียมและระบบควบคุมระยะไกล ยุทธศาสตร์ไม่เลือกข้าง แต่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนี้เอง ที่ทำให้กองทัพไทยมีอำนาจต่อรองสูง เราสามารถถอดบทเรียนจากเทคโนโลยีตะวันตก มาผสมผสานกับอินโนเวชันตะวันออก เพื่อสร้างระบบที่เหมาะสมกับชัยภูมิของบ้านเรามากที่สุด นอกจากนี้การกระจายแหล่งที่มาของเทคโนโลยียังช่วยลดความเสี่ยง หากวันใดวันหนึ่งเกิดความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศ เราจะยังมีอะไหล่และซอฟต์แวร์สำรองจากแหล่งอื่นให้ใช้งานได้เสมอ นี่คือเกมรุกทางการทูตที่ควบคู่ไปกับเกมรับทางการทหาร ซึ่งวิศวกรและนักยุทธศาสตร์ไทยต้องใช้ไหวพริบอย่างมาก ในการเชื่อมต่อระบบที่มาจากคนละซีกโลก ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ แต่โดรนไม่ได้มีไว้เพื่อการทำลายล้างเสมอไปครับ ในบทต่อไปเราจะมาดูอีกด้านหนึ่งของโดรนที่น่าประทับใจคือ การที่พวกมันกลายเป็นฮีโร่ในภารกิจช่วยชีวิตคนไทยในยามวิกฤต ท่ามกลางภาพลักษณ์ของโดรนที่ดูน่าพรึงกระไหวในสมรภูมิ แต่ในอีกมุมหนึ่งของประเทศไทย อุปกรณ์ชนิดเดียวกันนี้กำลังทำหน้าที่เป็นฮีโร่ที่ไม่มีวันเหน็ดเหนื่อยครับ ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ทั่วโลกเอาใจช่วย อย่างภารกิจถ้ำหลนขุนน้ำนางนอน คุณทราบไหมครับว่า โดรนคืออาวุธลับสำคัญที่ช่วยให้นักกู้ภัยมองเห็นในสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น ในตอนนั้น โดรนติดตั้งเซ็นเซอร์ความร้อนและระบบทำแผนที่
สามมิติได้ถูกนำมาใช้เพื่อบินสำรวจหาปล่องถ้ำเหนือยอดเขา ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและแรงงานของเจ้าหน้าที่ไปได้อย่างมหาศาล ไม่ใช่แค่ในถ้ำนะครับ ในทุกๆปีที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับอุทกภัยครั้งใหญ่ ทั้งในเชียงใหม่ ระยอง หรือกรุงเทพ โดรนได้กลายเป็นดวงตาจากสวงสวรรค์ ที่คอยระบุพิกัดของผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในบ้านเรือน เพื่อส่งความช่วยเหลือและอาหารไปให้ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วที่สุด
นอกจากนี้ในภาคการเกษตรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ โดรนเกษตรฝีมือคนไทยกำลังสร้างปรากฏการณ์ smart farming ครับ ช่วยเกษตรกรลดการสัมผัสสารเคมี และเพิ่มผลผลิตได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือบทพิสูจน์ว่า เมื่อเทคโนโลยีมาอยู่ในมือของผู้สร้าง มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชาติได้อย่างมหาศาล การพัฒนาโดรนในไทยจึงไม่ได้มีเป้าหมายแค่เพื่อชัยชนะในสงคราม แต่มีไว้เพื่อชัยชนะเหนือวิกฤตการณ์และความยากลำบากของพี่น้องคนไทยทุกคน นี่คือความภาคภูมิใจที่เทคโนโลยีและหัวใจของคนไทยล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ลองจินตนาการถึงประเทศไทยในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับ เมื่อเราก้าวเข้าสู่ยุค smart city เต็มตัว โครงสร้างพื้นฐานทุกอย่างตั้งแต่น้ำประปา ไฟฟ้า ไปจนถึงการจราจร ถูกควบคุมด้วยระบบดิจิทัล และนั่นคือเป้าหมายใหม่ที่เย้ายวนใจของสงครามโดรนในอนาคตครับ ในสมรภูมิสมมุติปี สองพันสามสิบ ศัตรูอาจไม่จำเป็นต้องส่งทหารข้ามพรมแดนแม้แต่คนเดียว แต่พวกเขาจะส่งโดรนล่องหนที่มีขนาดเล็กเท่านกกระจอก บินเข้าหาโรงไฟฟ้าหลัก หรือศูนย์ข้อมูลของไทย เพื่อปล่อยไวรัสคอมพิวเตอร์ผ่านคลื่นวิทยุ หรือทำการโจมตีทางกายภาพในจุดที่เปราะบางที่สุด แต่ในภาพนิมิตนี้สิ่งที่จะช่วยให้คนไทยรอดพ้นวิกฤตได้ คือระบบโล่อัจฉริยะ ที่กองทัพไทยและวิศวกรไทยกำลังซุ่มพัฒนาอยู่ในขณะนี้ครับ เมื่อมีการตรวจพบสิ่งแปลกปลอมบนท้องฟ้า ระบบ เอ ไอ จะสั่งการให้ฝูงโดรนสกัดกั้นทะยานขึ้นจากฐานลับทั่วเมืองโดยอัตโนมัติ เพื่อเข้าทำลายเป้าหมายก่อนที่พวกมันจะเข้าถึงระยะอันตราย นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันในหนังไซไฟ แต่มันคือสงครามที่มองไม่เห็นที่กำลังเกิดขึ้นในห้องแลบวิจัยทั่วโลก รวมทั้งในรั้วมหาวิทยาลัย และหน่วยงานความมั่นคงของไทย การเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ คือหลักประกันว่าในอนาคต ลูกหลานของเราจะยังคงหลับสบายภายใต้ท้องฟ้าที่ปลอดภัยที่สร้างขึ้นจากสติปัญญาของคนไทยเอง เราเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารครับ บทเรียนจากอิหร่าน ยูเครน หรือตะวันออกกลาง ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ขนาดของกองทัพอาจไม่สำคัญเท่ากับความฉลาดของเทคโนโลยีอีกต่อไป สงครามโดรนได้ทำลายกำแพงแห่งอำนาจแบบเดิมๆ และเปิดโอกาสให้ประเทศที่มีทรัพยากรจำกัด แต่มีทรัพยากรทางสติปัญญาอย่างประเทศไทย ได้ก้าวขึ้นมาปกป้องตัวเองได้อย่างสมศักดิ์ศรี
สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่มีโดรนที่ทันสมัย แต่คือการที่เราพึ่งพาตนเองได้ครับ การสนับสนุนวิศวกรไทย การผลักดันอุตสาหกรรมป้องกันไทยของ ดี ที ไอ และการส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่ หันมาสนใจเทคโนโลยีหุ่นยนต์และ เอ ไอ คือการสร้างโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับชาติ
ถึงเวลาแล้วครับที่กองทัพและรัฐบาลต้องกล้าที่จะเปลี่ยน เพื่อรับมือกับโลกใหม่ที่หมุนไวเกินกว่าจะหยุดนิ่ง และถึงเวลาที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องตระหนักว่า ความมั่นคงของชาติไม่ได้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีและหัวใจของเราทุกคน และคุณล่ะครับ หลังจากที่ได้รับชมเรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณคิดว่ากองทัพไทยควรจะเดินหน้าไปทางไหน ระหว่างการทุ่มงบซื้อเครื่องบินรบราคาแพง หรือการสร้างกองทัพโดรนฝีมือคนไทยเอง คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ และถ้าคุณชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการวิเคราะห์สถานการณ์โลกและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อคนไทย ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ